เห็นท้องฟ้าไหมคะ เหมือนเป็นเมฆเนาะ แล้วก็แบ่งชั้นระหว่างพื้นดินแล้วก็ท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกประมาณนั้นเนาะ แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่นะคะ มันเป็นน้ำแข็งเลยนะ วันนี้หนาวมากๆ แล้วอาจจะติดลบถึง สิบสอง องศา ซึ่งเขาคาดการณ์แต่ตอนนี้เริ่มบ่ายโมงจะติดลบสององศาแล้วค่ะ ดูน่ากลัวมากเลยดู ดูเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ใช่นะ โอ้ยตายละ มันจะมีแบบไอซ์ตกลงมาเลยอะค่ะ ดูน่ากลัวมาก ดูดูมีแบ่งชั้นเลยเห็นไหม ที่ดำๆเนี่ย นี่แหละค่ะที่ทำให้หนาวมากๆเลย ตอนนี้กำลังเดินทางกันนะคะ จะไปงานบ้านน้องเขา ระหว่างทางอันนี้จะไปเอ่อจากรอตเตอร์ดัมไปอัมสเตอร์ดัม แล้วก็จะไปอาเมเลอร์ค่ะ นี่ถนนหนทางเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะนี่ นี่ มีวัว มีอะไรก็ยังคงกินได้อยู่แล้วทุ่งหญ้ายังเขียวอยู่ แต่ว่าต้นไม้นี่ไปหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้ว วันนี้วันเสาร์รถก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลย นี่ค่ะดู นี่ โอ้ยนี่น้องแกะดูน้องแกะดูน้องแกะ <laughs> สวยงามเพราะยังมีหญ้าเขียวๆให้ดูอันนี้บ้านตามข้างทางเนาะ วันนี้เรามาชมข้างทางที่เนเธอร์แลนด์กัน เห็นไหมคะ เนี่ยต้นไม้เริ่มใบร่วงหมดแล้วค่ะ นี่ อันนี้จะบอกให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมน้องแกะน้องแกะ ที่ที่บ้านแบบว่าเป็นชาวไร่นั่นแหละ เนี่ย มันจะเลี้ยงวัวเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะวัวเต็มไปหมดเลย แล้วบ้านก็จะหลังใหญ่มากๆ แล้วก็บ้านก็จะห่างๆกัน ซึ่งผิดกับประเทศไทยเรานะ ถ้าเกิดออกไปนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย บ้านก็จะหลังเล็กเป็นกระต๊อบ อันนี้หลังแบบเป็นคฤหาสน์ทุกหลัง <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูหนึ่งต้นไม้ไปหมดแล้ว นี่ต้นไม้ไปหมดแล้ว ดูดูใบเบยไปหมดแล้ว เรากำลังวิ่งตามถนนนี้ไป